ขอแนะนำชุดทดสอบสารก่อภูมิแพ้ในอาหาร Rapid Test Pro ทู โดยอุปกรณ์ในชุดทดสอบประกอบไปด้วยสารสกัดจำนวน สิบ ซองค่ะ ต่อไปเป็นสารเจือจางขวดละ สิบสอง มิลลิลิตร จำนวน หนึ่ง ขวดค่ะ แผ่นทดสอบจำนวน สิบ แผ่น หนึ่ง แผ่นต่อซองค่ะ ปิเปตไซส์ L จำนวน สิบ ชิ้นค่ะ ปิเปตไซส์ S จำนวน สิบ ชิ้นค่ะ หลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ L ขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ หลอดขนาด หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตรค่ะ ก้าน Swab จำนวน สิบ ชิ้นค่ะ หนึ่ง ซองต่อ หนึ่ง ชิ้นนะคะ และกระดาษใส่หลอดจำนวน หนึ่ง ชิ้นค่ะ คู่มือการใช้งานค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเพิ่มเติมนะคะ อันดับแรกได้แก่เครื่องบดตัวอย่างค่ะ ไว้สำหรับบดตัวอย่างให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องชั่งตัวอย่างน้ำหนัก หนึ่ง บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องผสมตัวอย่างให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเป็นเครื่อง water bath หรือเครื่องทำความร้อนหรือหม้อต้มค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องเซนทริฟิวจ์ที่ สามพัน จี ขั้นตอนนี้อาจไม่จำเป็นสำหรับบางตัวอย่างค่ะ ตัวนี้เป็นกระดาษกรองค่ะ อุปกรณ์อื่นๆที่ต้องใช้เพิ่มเติมได้แก่ถุงมือกันความร้อนและนาฬิกาจับเวลาที่ สิบห้า นาทีค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีการวิเคราะห์สำหรับตัวอย่างอาหารค่ะ โดยเริ่มจากการทำตัวอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ วิธีการทำตัวอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกัน ทำได้โดยการนำตัวอย่างอาหารที่จะทำการทดสอบใส่ในถุงปิดสนิทและทุบให้แตกค่ะ จากนั้นบดตัวอย่างอาหารให้เข้ากันด้วยเครื่องบดละเอียดนะคะ ตัวอย่างที่ได้ก่อนบดตัวอย่างค่ะจะเป็นเนื้อชิ้นใหญ่ๆนะคะ หลังบดตัวอย่างตัวอย่างจะมีความละเอียดมากขึ้นค่ะ ซึ่งง่ายกับการสกัดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการชั่งตัวอย่างค่ะ โดยการเตรียมหลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ L และเครื่องชั่งน้ำหนักค่ะ จากนั้นชั่งตัวอย่างบดละเอียด หนึ่ง กรัม ใส่ลงในหลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ L ในกรณีที่ตัวอย่างเป็นของเหลวให้ปิเปตมา หนึ่ง มิลลิลิตร ใส่ลงในหลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ L เช่นเดียวกันค่ะ มาดูขั้นตอนการสกัดตามวิธีที่แนะนำกันนะคะ อันดับแรกให้นำตัวอย่างชุดทดสอบตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง เมื่อสารสกัดเย็นตัวลง ใส่สารสกัดหนึ่งซองลงในหลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ แอล ที่มีตัวอย่างบดละเอียดหนึ่งกรัม จากนั้นปิดฝาหลอดให้สนิทและผสมให้เข้ากันเป็นเวลา สามสิบ วินาทีค่ะ นำหลอดที่ปิดฝาสนิทต้มในน้ำที่อุณหภูมิสูงกว่า เก้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ ในขั้นตอนนี้จะทำสำหรับบางตัวอย่างเท่านั้นนะคะ จากนั้นนำหลอดที่ได้ไหลผ่านน้ำประปาเพื่อทำให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องค่ะ ผสมตัวอย่างให้เข้ากันเป็นเวลา สามสิบ วินาที ตั้งหลอดทิ้งไว้ให้ตกตะกอนสักพักและเก็บสารละลายส่วนใสด้านบนค่ะ มาดูขั้นตอนการวิเคราะห์กันนะคะ อันดับแรกเป็นการเตรียมสารสำหรับการทดสอบนะคะ โดยอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการเตรียมสารทดสอบได้แก่ หลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ เอส สารเจือจาง สารสกัดตัวอย่าง แผ่นทดสอบ ปิเปตไซส์ เอส และปิเปตไซส์ แอล ค่ะ เริ่มจากการใช้ปิเปตไซส์ แอล ดูดสารเจือจางปริมาตร เก้าร้อย ไมโครลิตร ใส่ลงในหลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ เอส จากนั้นใช้ปิเปตไซส์ เอส ดูดสารสกัดตัวอย่าง หนึ่งร้อย ไมโครลิตร ใส่ลงในหลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ เอส ที่มีสารเจือจางอยู่ เก้าร้อย ไมโครลิตร จากนั้นผสมให้เข้ากัน โดยสารละลายที่ได้จะใช้เป็นสารในการทดสอบต่อไปค่ะ ขั้นตอนการทดสอบ วางแผ่นทดสอบในแนวราบ แล้วเติมสารทดสอบปริมาตร สองร้อย ไมโครลิตร ใส่ลงในช่องใส่ตัวอย่าง จากนั้นตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ โดยสารละลายจะค่อยๆไหลจากช่องใส่ตัวอย่าง ผ่านไปยังช่องผลการทดสอบ แล้วไปสิ้นสุดที่ช่องยืนยันผลค่ะ หลังจาก สิบห้า นาทีจะมีสีแดงปรากฏขึ้นในช่องยืนยันผล ให้ดูในช่องผลการทดสอบว่าให้ผลบวกหรือลบค่ะ ต่อไปเรามาดูการทำ Swab Test กันนะคะ โดยอุปกรณ์ที่ต้องใช้ได้แก่หลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ L ที่มีสารสกัด ก้าน Swab และน้ำบริสุทธิ์ค่ะ อันดับแรก พรีมอยก้าน Swab ด้วยน้ำ จากนั้น Swab พื้นที่ผิวให้ทั่ว แนะนำส่วนที่ล้างออกได้ยาก ตามข้อต่อ ข้องอ มุม น็อต สกรูค่ะ จากนั้นนำก้าน Swab ใส่ลงในหลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ L ที่มีสารสกัดอยู่ สี่ มิลลิลิตรค่ะ ปิดฝาให้แน่นและทำการผสมตัวอย่างให้เข้ากันเป็นเวลา สามสิบ วินาทีค่ะ จากนั้นนำหลอดที่ปิดฝาสนิท ต้มในน้ำที่อุณหภูมิสูงกว่า เก้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ หลังจากต้มแล้วให้นำหลอดที่ได้ไหลผ่านน้ำประปา เพื่อทำให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องค่ะ จากนั้นผสมตัวอย่างให้เข้ากันเป็นเวลา สามสิบ วินาที และเก็บสารสกัดส่วนใสด้านบนค่ะ มาดูขั้นตอนการวิเคราะห์กันนะคะ การเตรียมสารในการทดสอบต้องใช้อุปกรณ์ดังนี้ หลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ S สารเจือจาง สารสกัดตัวอย่าง แผ่นทดสอบ ปิเปตไซส์ S และปิเปตไซส์ L ค่ะ อันดับแรกใช้ปิเปตไซส์ L ดูดสารเจือจางปริมาตร เก้าร้อย ไมโครลิตร ใส่ลงในหลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ S หลังจากนั้นใช้ปิเปตไซส์ S ดูดสารสกัดจากตัวอย่างปริมาตร หนึ่งร้อย ไมโครลิตร ใส่ลงในหลอดโพลีโพรพิลีนไซส์ S ที่มีสารเจือจางอยู่ เก้าร้อย ไมโครลิตร หลังจากนั้นผสมให้เข้ากัน โดยสารละลายที่ได้จะใช้ในการทดสอบต่อไปค่ะ จากนั้นวางแผ่นทดสอบในแนวราบ แล้วเติมสารทดสอบ สองร้อย ไมโครลิตรในช่องใส่ตัวอย่าง ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง สิบห้า นาทีค่ะ โดยสารละลายจะค่อยๆไหลจากช่องใส่ตัวอย่างผ่านไปยังช่องผลการทดสอบ แล้วไปสิ้นสุดที่ช่องยืนยันผลค่ะ หลังจาก สิบห้า นาทีจะมีสีแดงปรากฏขึ้นในช่องยืนยันผล ให้ดูในช่องผลการทดสอบว่าให้ผลบวกหรือลบค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า ค่ะ